สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโมฮะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมฮะ นี่คือเจ้าของรถคันนี้นะครับ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ Triumph ต้องบอกเลยว่าคันนี้ของแต่งรวมๆเนี่ยประมาณเฉียดเฉียดในสี่แสนเนี่ยต้องมี นี่ขนาดยังไม่ได้เปลี่ยนล้อนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ อนาคตมีการเปลี่ยนล้ออยากจะใส่เป็นคิเนโอแล้วก็รวมถึงโช้คหน้าใส่เป็น
ใช่ครับ
Öhlins ด้วยก็น่าจะทะลุสี่แสนนะน้องโมทำไมถึงเลือกใช้
ใช่ครับ
ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เล่าให้ฟังหน่อย
คืออยากมีรถไว้ขี่สักคันครับ
ครับผม
แล้วก็ชอบชอบคลาสสิกอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เลยมันต้อง Triumph ครับ แล้วก็โดยที่เราไปดูหาข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
Triumph เนี่ย ที ร้อยยี่สิบเนี่ยมันสามารถแต่งได้หลายแนวครับ
อืม
ก็เลยมาลงตัวที่ Tracker เนี่ยฮะ
จัดทรงเนี่ยประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกอ่าเป็น Tracker แต่ถ้าหากว่าเราย้ายท่อไปให้มันขึ้นด้านข้างแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Scramble แต่ว่า Scramble ล้อเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าประมาณนิ้วหนึ่งอะวงล้อเขาจะเขาจะเขาเรียกว่าใหญ่กว่ากว้างกว่า
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
หน่อยหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง ถ้าใครที่ชอบทรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันเลยดูกันเลยว่าคันนี้เขาทำอะไรไปบ้าง แล้วราคาประมาณสักเท่าไหร่ เพราะเจ้าของเองก็ทำมาสักพักแล้วจำไม่ได้ด้วยว่าราคาสักเท่าไหร่นะครับ
<laughs> จำไม่ได้ครับ
เริ่มจากด้านบนแล้วกันฮะน้องโม อันนี้เรือนไมค์จริงๆมีอยู่ แต่ถอดออก
อ่าใช่ครับ เป็น
จริงๆเดิมมันจะเป็นไมค์กลมๆสองอันอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับสองอัน
ครับ มีแล้วทำอะไรบ้างฮะตัวนี้เปลี่ยนไมค์
เปลี่ยนไมค์ครับ
ยี่ห้ออะไรเอ่ย
เดเอ่อ Daytona ครับ
Daytona
ครับเรือนไมค์ตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดพัน
ครับผม
เจ็ดพันพร้อมกล่องก็คือกล่องอีกประมาณหมื่นหนึ่ง
ก็คือว่าถ้าใส่แค่ไมค์แค่นี้ไม่ได้มันต้องมีกล่องด้วยกล่องตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุมเรื่องของไฟฟ้าต่างๆ
ไม่ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้มัน match กันกับตัวเรือนไมค์
ใช่ครับ
ก็เกือบเกือบสองหมื่นแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ มาที่ตรงนี้แผงคอใช่ไหมฮะ
ครับแผงคอนี่
คือตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งอันเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งแผงเลย
ทั้งแผงเลยนะครับ
ใช่ทั้งแผงเลย
เป็นงานของบ้านเรานี่แหละ
ถูกต้องครับ
แผงคออีกประมาณเท่าไหร่
ประมาณแผงนี้ประมาณสี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อย นะครับ ส่วนตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้ก็คือพอใส่แผงคอตัวนี้ไปก็ใช้ตำแหน่งยึดใหม่
ของเดิมครับ ใช่ เอ่อเป็นเป็นตำแหน่งเดิมก็คือเหมือนเราเราถอดแผงออกมาก็คือจะเป็นตำแหน่งเดิมของ
บนแผงนี้ใช่ไหมฮะ
ของตัวเดิมอะครับ
แต่ตรงนี้สังเกตให้ดีนะต้องต้องมีนะฮะเพราะว่าเดิมเนี่ยเอาออกไปหมดแล้วไม่มีอะไรบอกเลยตัวนี้มันบอกแค่ในเรื่องความเร็วใช่ไหมครับ
ต้องมีครับ ใช่ครับ
แล้วก็กิโล
ใช่ถูกต้องครับ
นะฮะตัวเนี้ยบอกไฟเลี้ยวเนี่ยฮะซ้ายขวาไฟเลี้ยวนะครับอันนี้เป็นเกียร์ว่าง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะไม่รู้ว่าน้ำมันเหลือแค่ไหนตัวนี้ถ้าสีแดงเนี่ยขึ้นปุ๊บแปลว่าวิ่งได้อีกสักประมาณสิบกิโล
ถูกต้องครับ
คุณต้องเติมน้ำมันละ
ใช่ครับ
นะตรงนี้แฮนด์เปลี่ยนใหม่เขาเรียกทรงอะไรอ่ะ
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็คือมันเป็นทรงแบบว่า Tracker ก็คือ
มันจะประมาณนี้แต่มันจะมีความกว้างความยาวอะไรให้เลือกไหมฮะ
ต้อง ใช่ครับต้องส่งเนี่ยครับ เอ่อไม่น่าจะมีครับก็คือถ้ามีก็คือจะเป็นแค่ยก
แค่ยก
ใช่ครับ
เข้ามาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ของเดิมนะครับเปลี่ยนในเรื่องของก้านเบรกกับก้านคลัตช์เป็นเป็นของ
ใช่ครับ
Triumph
อ่าอันนี้เป็นงานไทยเลยครับ
งานไทยใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้ไอเขาเรียกปลอกปลอกคันเร่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ของของแวน โอ้ยคู่หนึ่งประมาณเกือบ สามพัน ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณสามพัน
แต่แต่ว่า feel ความรู้สึกเนี่ยมันหนึบมือดีนุ่มมือมากนะฮะกระชับดี โอ้ยแต่ราคาใช้ได้เลยเนาะสุดเหมือนกันตัวนี้ฝาถังเดิม
เดิมครับ
ทุกอย่างนะครับเป็นบังโคลน ชุดหน้า
อ่ะใช่ครับ
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
เท่าไหร่อ่ะจำได้ไหมครับราคา
ประมาณสามพัน
ประมาณ สามพัน นะฮะส่วนโช้คเนี่ยยังเป็นเดิมอยู่นะครับไฟเลี้ยวอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับพร้อมพร้อมตัวจับตรงนี้ไฟเลี้ยวก็ทรงเล็กๆอย่างนี้แหละฮะมาที่โช้คหน้านะครับโอ้โหต้องบอกว่าสวยงามมากครับตัวนี้สีดำๆจริงๆมันจะมีการโช้คสีเงินนะน้องโมก็ทำการใส่ตัวหุ้มเข้าไปตัวนี้ประมาณข้างละ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งพัน นะคู่หนึ่งก็ประมาณ สองพัน ใช่ปะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับแล้วก็มาที่โช้คฮะอันนี้ยังเป็นโช้คเดิมอยู่แต่ว่าเขาได้มีการทำไส้ในใหม่ฮะตัวนี้กับตัวนี้นะครับอ่าเรียกว่าเอาไส้ของโช้ค Öhlins มาใส่เข้าไป
ถูกต้องครับ
งบประมาณอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดพันถึงแปดพันบาทครับ
เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะครับตรงนี้ไอ้ฝาครอบเขามีอย่างนี้ให้เหรอฮะหรือว่าไงฮะเป็นอย่างนี้มาให้เลย
ใช่ครับอัน ใช่เป็นตัวยึดสปริงของมันเลย
อ๋อนี่นะฮะแล้วก็เป็นโลโก้ Öhlins อย่างนี้เลย ก็ได้ feel ที่เป็น Öhlins แต่ว่ากระบอกโช้คก็ยังเป็นเดิมอยู่แต่ได้เรื่องของ
ใช่ครับ
performance เรื่องประสิทธิภาพที่มากขึ้นโอ้ ไฟสวยงามเลยนะครับแล้วก็ตัวครอบไฟตรงนี้ทั้งเซ็ตชุดเนี้ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
อืมอยู่ที่ประมาณหกพัน
หกพัน กว่าบาทรวมถึงไฟหน้าตรงนี้ด้วยไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือก็คืองานในบ้านเราเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้ยงานประเทศไทยนี่ผมต้องบอกว่างาน ซี เอ็น ซี เขางานเนียนนะสีเสือใช้ได้เลยอ่ะส่วนชุดกันสะบัดนะครับเขาก็ใส่เข้าไปเป็นของ Öhlins นะครับ รวมขาจับรวมอะไรแล้วเนี่ยชุดนี้ก็ร่วมๆกับเกือบ สองหมื่น บาทนะครับแต่ก็แน่นอนนะใส่ไปแล้วก็ปรับหนืดปรับอะไรได้ใช้งานคุ้มค่าครับพวกกันแคร้งหรือว่าพวก ตัวครอบต่างๆที่มันเป็นโลหะเนี่ยน้องโมเขาก็ถอดออกไปนะครับแล้วก็เอาไปชุบเป็นโครเมียมมานะครับด้วยงบประมาณที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่ารวมๆประมาณ
ใช่ครับ
สองหมื่น กว่าบาทได้ไหม
ถูก ได้ครับ
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใส่เป็นกันล้มของ อาร์ เอส วี ตรงเข้าไปด้วยตรงนี้งานเป็นงานของไทย
ใช่ครับ
นะครับงานสวยงานเรียบร้อยเนียนๆเลยนะครับแล้วก็มาที่ท่อท่อก็เป็นของไทยนี่แหละของบ้านเราเองนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ท่อ ชุดนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
อืมโดยประมาณหมื่นหกครับ
ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับท่อคุณก็ต้องไปจูนด้วยท่อกรองกล่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่าทำอีกประมาณ สองสาม พันนะฮะรวมๆแล้วก็ถ้าทำท่อชุดนี้ไปก็ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ได้ สองหมื่น บาทจบเลย
จบครับ
จบนะฮะ ส่วนสวิตช์กุญแจนะครับถ้าหากว่าเราถอดเรือนไมล์ออกแล้วเนี่ยนะครับด้านหน้าอยากให้โล่งแล้วก็สวยสวิตช์กุญแจเขาก็จะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับน้องโมสวิตช์กุญแจเนี่ยมันรวมอยู่ในเซ็ตกล่องไฟของไมล์ด้วยไหม
เอ่อไม่ครับแยกกัน
ตรงนี้ค่าค่าย้ายอะไรประมาณเท่าไหร่แพงไหม
โอ้โหประมาณสี่พันได้ครับ
ที่ย้ายจากด้านหน้ามาไว้ตรงนี้นะ
ใช่ครับ
มันมีค่าใช้จ่ายอะไรเรื่องของ
เอ่อการเรื่องสายไฟด้วยเรื่องควบคุมไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ ครับผม ประมาณนั้นถ้าอยากจะเท่อยากจะให้มันดูข้างบนโล่งๆก็
ครับ ครับมันรุ
ค่าใช้จ่ายประมาณนี้
มันมันรวมกับตัวการย้ายแท่นชาร์จด้วยอะครับ
แท่นชาร์จตรงไหนเอ่ย
ไดชาร์จนะครับ
อ๋
ฝั่ง
อ
ฝั่งเนี้ยครับ
ย้ายมาไว้ตรงนี้แทนใช่ไหม
ใช่ครับ
เดิมทีอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อเริ่มที่อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่นะครับเดิมทีตัวเนี้ยอยู่ด้านนี้นะครับแต่ว่าเขาย้ายมาตรงนี้กับสวิตช์กุญแจถ้าหากว่าอยากมาเป็นทรงนี้เฟรมคุณต้องสั้นด้านหลังเนี่ยคุณต้องตัดแล้วก็เชื่อมใหม่เพื่อที่จะโชว์ยางแบบเต็มที่แล้วข้างหลังเนี่ยเขาก็ใส่บังโคลนใหม่นะไฟเบรกกลมๆแนวๆอย่างนี้นะครับรวมถึงไฟเลี้ยว
ครับ
ด้านหลังเนี่ยราคาเหมาไปก็ร่วมหลักหมื่นแหละเนาะ
ครับ
นะครับรวมทำสีด้วยแล้วก็เบาะเบาะอันนี้คือทำใหม่เลยใบนี้ก็มา สี่ห้าพัน ต้องมีนะครับแล้วก็ในเรื่องของโช้คใส่เป็น Öhlins คู่นี้นี่คือตรงรุ่นกับ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยเป็นโช้คแต่งด้วยนะครับสปริงสีดำนะโซ่นี่ก็เส้นหนึ่งประมาณสัก
ใช่ครับ ครับ
สี่พัน ได้ไหม
ได้ครับ
สี่พัน กว่าบาทนะเป็นสีดำแล้วก็หมุดหมุดออกทองทองเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนสเตอร์หลังครับก็เป็นสเตอร์แต่งเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของ ซี่ซี่ฟันสเตอร์เนี่ยขนาดเท่าเดิมไม่ได้มีการทดสเตอร์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้สเปคยาง เป็นไงบ้างใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหรือว่าอะไรยังไงฮะ
เอ่อ ใหญ่ขึ้นครับ
ใหญ่ขึ้นนิดนึงแต่ลงได้นะเพราะว่าสเปคยางด้านหลังเนี่ยหนึ่งห้าศูนย์ทับเจ็ดสิบ
ใหญ่ ใช่ครับ
อาร์ สิบเจ็ด นะครับดูแล้วยางไม่เบียด
ไม่เบียดครับ
โซ่ด้วย
ครับ
นะครับใส่ได้นะครับถ้าหากว่าอยากจะมาทรงนี้แนวเนี้ยก็ต้องใส่ยางประเภทอย่างนี้เข้าไป
ครับ
ราคายางอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมื่นสองครับ
จุดยึดของเขานี่ฮะเขาจะทำเป็นตัวแป้นรับทะเบียนอย่างนี้นะครับแล้วก็ยึดกับ เหมือนกับน็อตแกนโช้คข้างล่างตัวนี้นะครับ ดูนะฮะปึ๊บโอ้โห มาอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการความเพรียวความโล่งคุณก็ปึ๊บปิดอย่างนี้ครับจบเรียบร้อยฮะ โอ้โห ขออนุญาตนะครับ
ครับ
โอ้โห เสียงท่อนี้แบบแน่นๆ เน้นๆ เล้าๆเลยชอบไหม
ดิบๆดีครับชอบ
ดิบๆเลยเนาะนะครับสุดยอดมาก แต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลายๆจุดบางอันเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ที่คุยกับน้องโมแล้วเนี่ยเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องเลยที่คุณจะต้องใส่ใจนะก็คือเรื่องของสายไฟ
ครับ
เพราะว่าได้ย้ายตำแหน่งทุกอย่างของสายไฟไปหมดเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยต้องให้คนที่ชำนาญแล้วก็เก่งทำด้วยไม่งั้นถ้าพลาดไปนี่นี่โอ้โหยาวเลยเหมือนกันเนาะนะครับไม่จบ
ครับ เพราะว่าสำคัญมากครับเรื่องสายไฟ Triumph
อืม ครับผมยังไงก็ฝากเรื่องสายไฟเอาไว้ด้วยครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องโมมากๆนะครับขอบคุณนะครับอุตส่าห์เอารถมาโชว์ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันกับการแต่งสไตล์
ขอบคุณครับ
Tracker กับ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะสถานที่ล้างรถนะครับถ้าหากว่าจะล้างจะเคลือบให้นึกถึงเฮโมโตและถ้าหากว่านึกถึงมอเตอร์ไซค์ให้นึกถึงแอมครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ